วันนี้เรามาเข้าประเด็นกัน ผมจะพูดถึงเรื่องของเลขที่บ้าน เหลืออีก5ตัวสุดท้าย มีเลข3 5 6 8 0มีเลข3มีเลข5มีเลข6มีเลข8มีเลข0ครั้งที่แล้วทำเลขอื่นไปหมดแล้ว บ้านใครก็แล้วแต่ที่มีตัวเลขตัวสุดท้ายที่ลงท้ายด้วย3ลงท้ายด้วย3เนี่ย จะมีความขัดแย้งกับพี่น้องหรือนะพ่อแม่เรานี่แหละมีความขัดแย้งกับคนอื่น คนข้างบ้าน หรือในตระกูลเขา คนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมี คือแบบ ปัญหามันจะมาหา ถ้ามีบ้านที่มีเลข3เนาะเป็นตัวสุดท้าย และที่สำคัญบ้านที่มีเลข3เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่ เขาเรียกว่า เอาความจริงเนาะก็คือเป็นบ้านที่มีแบบ มันมีอยู่2แบบ เพศหนึ่งจะเยอะกว่าเพศหนึ่ง หรือเช่นมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายหรือมีจำนวนของครอบครัวที่เล็ก ดูเหมือนจะใหญ่ไม่มีแต่คนมาอาศัยอยู่แต่ไม่ใช่ลูกหลานจริง หรือสมาชิกจริงถ้าเป็นเลข3ฉะนั้นบ้านที่มีเลข3โดยส่วนใหญ่ เขาบอกว่าไม่พูดมาก ไม่ค่อยคุย แต่รักกันได้ แต่ปัญหาคือเป็นคนพูดไม่เก่งบ้านหลังนี้ ยกเว้นบางคนพูดแบบต่อยหอยอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนไม่ใช่ช่างเจรจา ถ้าบ้านเลขที่มีเลขที่3ตัวสุดท้ายเนาะ แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้บ้านตัวเลข3มันไม่ดี ก็คือบ้านนี้เป็นบ้านที่เหงาหงอย ความหมายคือสมาชิกในบ้านจะลดลง นะครับ ฉะนั้นเลข3เนี่ย ก็เป็นเลขที่เขาเรียกว่า จริงๆคนที่อยู่บ้านเลขที่3จะเป็นคนไม่ได้อยู่ติดบ้านนะ มันมีเรื่องต้องออกไปออกมาออกไปออกมาหรือว่าไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน เมียผมหมอคลิปเป็นหมอดูด้วยเนาะเขาบอกจริงค่ะเมื่อก่อนอยู่บ้านเลขที่3ครับแม่นมากขอบคุณครับ อ่ะเลข6เอ้ย3 5 6ป่ะ3 5 6 8 9เอาเลข5เลข5ใครที่มีเลขบ้านเลขที่ที่ลงท้ายด้วยเลข5ทั้งหมดทุกบ้านที่ลงท้ายด้วย0ถึง9ไม่ดีสักบ้านนะ ผมกำลังจะบอกให้คุณผู้ชมเปลี่ยนนะ เปลี่ยนตัวเลขให้เป็นขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาวใช้วัสดุอะไรก็ได้ ติดตรงข้ามบ้านเลขที่เดิมสมมุติเรามีบ้านเลขที่1บ้านเลขที่แล้วเราอยากจะไปติดไอ้ตัวนี้ขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขขาวเนาะ ไปติดตรงข้ามมันอย่าใช้เสาเดียวกัน เพียงหนึ่งตัวเลขเปลี่ยนชีวิตเลยแต่ ผมเป็นคน บอกให้นะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณผู้ชมคิดเองเออเองนะผมจะบอกเลยว่าคุณควรใช้เลขอะไรเข้าไปเปลี่ยนรหัสบ้าน เข้าไปเปลี่ยนแก้ไขความเป็นไปของบ้าน ฉะนั้น ติดตาม สอบถามอยากรู้มีค่าครูนะ อย่างสำคัญที่สุดนะเวลาคุณผู้ชมมีตัวเลขหนึ่งตัวเลข ที่ผมบอกนะพื้นดำตัวเลขสีขาววัสดุอะไรก็ได้เนาะขนาดเท่าบัตร credit card ต้องมีลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้นเนาะ ไม่ใช่หมายถึงว่าแค่ติดแล้วก็จบแล้วมันจะดีขึ้นไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นเราต้องพร้อมที่จะมีลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้น ต้องคนพร้อมจริงๆอ่ะหรือคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับ คือเราเปลี่ยนตัวเลขเพื่อให้เข้ากับพลังงานของคนในบ้านคนในบ้านจะได้โชคดีเฮงๆและประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับมันไม่ได้แค่คนใดคนหนึ่งหรือคนที่ไปจ่ายเงินค่าครู อ่ะคนที่มีเลขท้ายเลขที่บ้านตัวสุดท้ายเป็นเลข5เขาบอกว่า นอนไม่ค่อยหลับ เป็นเลขที่นอนไม่หลับเพราะ กังวลเป็นห่วงหรือ รู้สึก สับสน สมาชิกในบ้านต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นห่วงเป็นใยเสมอ ไม่การป่วย ก็เป็นเรื่องของพฤติกรรม หรือเขาทำเดินทางผิดพลาด ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะเดินทางผิดพลาดจากการตัดสินใจในชีวิตเขา ฉะนั้นจะทำให้คนในบ้านเนี่ย เครียดและกลุ้มใจทั้งบ้าน คนที่มีเลข5ในเลขสุดท้ายของบ้านเลขที่จะเป็นคนที่ขอโทษทีอย่าหาว่านั่นนะมีโรคประจำตัวแบบพิการ แล้วแต่ว่าพิการเรื่องอะไรเนาะ เช่นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นโรคหัวใจ หรือว่านอนติดเตียง หรือว่าต้องฟอกไตเป็นอะไรก็ได้เลข5มันเป็นเลขเขาเรียกว่า มีคนป่วย หรือโรคประจำตัวอยู่ แต่ส่วนใหญ่บ้านนี้จะเป็นบ้านที่มีปัญหาเรื่องสายตาหรือเป็นพวก ต้อลมต้อหินต้อกระจก หรืออะไรก็ได้ที่มันตามันผิดเพี้ยนอ่ะ บางคนถึงขั้นตาบอดนะ ตาบอดข้างนึงอะไรก็ได้ เลข5ตัวสุดท้ายของเลขที่บ้านเนี่ย เขาบอกว่า คนที่มีเลข5ตัวสุดท้ายของเลขที่บ้านเนี่ย เขาบอกว่าเลี้ยงดูลูกหลานเป็นลูก มีการอุปการะ หรือคนที่อยู่ในบ้าน ไม่ใช่มีลูกเราลูกของเราคนเดียวอาจจะเป็นลูกติด ลูกของน้าลูกของพี่สาวลูกของอะไรก็ได้ คือมีคนที่เราต้องเลี้ยงดู เสมือนบุตรเสมือนกับสมาชิก คนในบ้านที่แบบ ต้องดูแล ฉะนั้นคนที่มีเลข5 ชีวิตเหมือนกับ ทำเพื่อคนอื่น จน โอ้โหจนแบบถึงขั้นแก่แล้วยังต้องทำ นะครับบ้านเลขที่ใครที่มีเลข6ตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่ เขาบอกว่า เป็นบ้านเลขที่ที่ มีเกณฑ์หย่าร้าง บ้านเลขที่มีเกณฑ์หย่าร้างอ่ะฉะนั้นคนที่มีเลข6จะเป็นดวงเขาเรียกว่า บ้านนั้นมีเกณฑ์หย่าร้างหรือ ถือโสด มีเกณฑ์หย่าร้างมีเกณฑ์ถือโสดหรือมีเกณฑ์เขาเรียกว่าเป็นบ้านที่เขาเรียกว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้หรือ มีการเขาเรียกว่า มีครอบครัวที่ เช่นมีลูกติดอ่ะเช่นพ่อแม่ พ่อมีลูกติดมาแม่มีลูกติดมาอะไรเงี้ยหรือมีลูกมีพี่น้องต่างมารดาต่างพ่ออะไรเงี้ย คนที่มีเลข6เนาะฉะนั้นคนที่มีเลข6เนี่ยจะเป็นคนที่แบบไม่พูดเยอะ บ้านหลังนั้นโดยเฉพาะเด็กหรือสมาชิกหรือคนเนี่ยแต่มีเกณฑ์ต้อง อพยพและย้ายที่อยู่อาศัยครั้งใหญ่ แล้วมันมีปัญหาอะไรมันมีปัญหาคือความ เรียกว่าความผูกพันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับความรักแบบเต็มที่ น้อย แต่คนที่มีเลข6แล้วจะมีลูกที่เก็บตัว เช่นเป็นพวกไบโพลาร์เป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นโรคสมอง เป็นโรคอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย หรือออทิสติกสมาธิสั้นดาวน์ซินโดรมอะไรเงี้ยเกิดขึ้น ฉะนั้นคนที่มีเลข6บ้านเลขที่ตัวสุดท้ายต้องระมัดระวัง เรื่องของเขาเรียกว่าอุบัติเหตุครั้งใหญ่ ต้องระวังนะครับคนในบ้านจะต้องโดน ไม่รอดต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็พูดไปตามที่ผมเห็น